โอ้วันนี้วันที่19แล้วครับ เด็กๆก็โอ้โหขนหนาม เนี่ยตัวพี่ ตัวแรกเลยก็สีจะออกเป็นสีมุกนะครับ สองตัวก็น่าจะเป็น normal นะ สียังออกไม่เต็มนะครับยังดูไม่ออกตัวนี้ดูออกแล้วนะครับสีมุก แก้มส้มน่ารักน่ารักเลยนะครับ นี่ วิ่งไววิ่งไว อายุ19วันนะครับ ก็ไล่ไปนะครับถัดกัน1วัน1วัน ตัวนี้ ตัวแรกสุดนี่คือตัวที่2ก็18วัน ตัวเล็กสุดก็17วัน ครับไล่กัน ถัดกัน1